ไงพี่น้องสร้างใหญ่กำลังบืนออกมาแต่หัว
ใช้ไปได้
พอราคาโดน
เนาะโพดโพเนาะอันนี้บ่มีหน่อไม้หรือพาเราไปตัวที่
ผ่านมาทางอันเจหัวหน้าอันอันตู้หมอน
อ๋อ พี่พี่น้องมีคนได้มึงแน่พี่น้อง
คนก็มี
คนได้เหรอ
แล้วไม่ไล่นะพี่น้อง โอ้ยคนเล่น
เฮ้ยไม่ยังตื่นเนี่ย
เอาคนเล่นป๊บหรือไม่ไล่
โอ้ย นึกว่านึกว่าเห็นงูเห็นหยังเลยพี่น้องเนาะระเวงนะ พี่น้องมาพ่อแล้วมาพ่อแล้วพี่น้อง ว้ากำลังมาสิเมื่อพี่น้องเนี่ย โอ้ยงามสุดในป่านี่แล้วพี่น้องเอ้ยมึงแน่มึงแน่
เรางามกลัวมู
งามกลัวหมู่ในป่า ใช้ไปทางไหนป่า งามหลายฮักหาบงฮักบ่ได้
โอ้ยงาม
งามสุดในป่าพี่น้องเนี่ย
พี่น้อง นี่ไง
หน่อไม้งามยามนี่พี่น้องเอ้ย
งามนี่งามได้
<laughs> ยามแรงแบบนี้พี่น้อง
นี่ แม่ก็เอาออกมาอ่อนนะ
อืมใหญ่สุดแล้วนี่
ในสุดแล้ว แม่อ่อนครับ
ได้แบบนี้จังหายอดนี่ก็พอกินแล้วเนาะ
โอ้ย ได้จะนี่หายากก็พอกินเดือกินอีกแล้ว
หน่อไม้ยามแดงพี่น้องเอ
อืม้
ยมันก็แบบนี้แล้วเนาะ
ในเราใหญ่กว่าหมูอะ
พี่น้องหาหน่อไม้กายพี่น้องกายหน่อไม้พากันกายหน่อไม้
สายแล้วกลับมาเอาเราคือเก่าบ่
กายแล้วกลับมาเอาเรา ดีนะกลับมานี่
กลับมาบ่ายสิเมื่อเด้อ
กลับมาสิว่าสิเมื่อเดี๋ยวมันมาพ่อ พอดีก่อนี่สามยอดเลย มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ครับ
น้องบัดกำลังว่าสิพากันเลาะเมื่อพี่น้องมึงแน่ ได้ยอดบางไงสองยอดพี่น้องเลยโอ้ย
อวบๆเลยบ่
โอ้ยอวบๆเลยอันนี้เป็นหน่อไม้หน่อไม้บงปะ
เราไม่บง
ไม่บงตัวนี้เนาะพี่น้องว้าย
เราไม่บง
พอดีพอกินเลยบัดนี้พี่น้องว้ายขอบใจขอบใจขอบใจกอหน่อไม้ <laughs> พากันเมื่อยพอดีกำลังบาสิเมื่อพี่น้องเลย ได้บ่แม่ตุ หมุนมาแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อสบายดีป้าดุงสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกๆทานเนาะพากันเข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้กะ พากันเข้าป่ามาหาหน่อไม้ไร่ป้าดุงเลย แม่ตู้ว่าอยากกินหน่อไม้ไร่สด บาทสุดท้ายเพิ่นว่า มันสิเบิดได้ได <laughs> ไทยดีได้บาทนี่พี่น้องสุดนั่นกับบาไทยก็ยังพอมี
ได้ดีได้บัด
ข่าวว่ามันปงอยู่เนาะ ก็ได้มาหาอีกรอบนึงพี่น้อง ได้บ่แม่ตู้
แมงน้อยมันนี่แหละ
พี่น้อง หนึ่งหน่อยมัน
อืม
เอาแล้วก็ปอกมาเลยพี่น้อง
แม่น มันดู
ใช่มันเป็นไปได้
นี่แหละ
พี่น้องเนี่ย
แมงน้อยมันสบายดีปะลุง
โดย
คบกันอีกแล้วอยู่ป่าอยู่รอนพ่อแมงมุมอยู่ป่ามัน
พอแมงมุมเป็นแมงมุมอยู่ป่ามันนี่พี่น้อง
อยากกินแมงน้ำไหม้ไรไหม
เอาเนงเอาเนงมันแบบนั้นเลยได้บาทนี่พี่น้อง
ก็คือ เออบ่มีได้ได้บัดนี้
เอาบ้องมันแบบนี้
บ่มีได้แล้วพี่น้องเอ้ยว่ะ
มันเริ่มบ่มีแบบงามๆแล้วเนาะ
เบิดเลย
แต่เพิ่นขายกันยังซ้ำนั่นเด้
เออแม่นอยู่เห็นเจ้าขายอยู่ได้
เพิ่นแกะขายก็เป็นบ้องเป็นหยังไป
สิบพันก็ได้น้อยที่พอดีพอดีถ้วยหนึ่งนะ
แม่นตัวหนึง
แกงตักกินบาทหนึ่ง
ไปแล้วหมุนไปกอนั่นบ่ไปไปพุ่นแล้วโค้งไปทางพุ่นบ่
แม่น ใช่จ้ะ ถ้าบ่เห็นบ่
ทางอยู่นี่ก็มีอยู่
มีอยู่ห่างจะมาก่อทำไม
ไปทางโค้งนั่นพุ่น
อืม
ไปพี่น้องตามหลังในตู้ไป
โอ้
มันเหี่ยวบ่แม่ตู้
เหี่ยวมันล่ะ
นาน
เอามาเอาไว้นี่พี่น้องเอ้ย ต้องได้เอาไว้นี่บัด
เออเอาไปสั่นบ่
เออ
บ่มีได้อบัดนี้เนาะ
บ่มีด้านต่ำๆนะบัด
ปอกเอาบ้องมันพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเอาแหนงมันเอาอันมันแตกแหนงมา พอยอดงามๆคืออันเฮามาหาบ่องอัน เกี่ยวข้าวนั่นโจ้เกี่ยวข้าวนั่นบ่มีได้อบัดเนาะ
หั่น นี่แล้ว ทางนั้นมันยังมีอยู่ เจ้าก็รับไข่พุ่นโทษก็ได้
หึมาลัดทางนี้บ่
แม่นใส่กระเทียมออกที่นี่กินแม่ไม่ตู้
เอาสลัดกันที่จ้ะเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังดอก
อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยลม ลมได้ สามมื้อสี่มื้อเลยเนาะ ทุกวันแล้วว่ามันสิมีอยู่บ่ล่ะว่าติ โอ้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  หมุนมาโก้โก้
โอ้ต้นฮักเลย
ไหน
เดี๋ยวดู
โอ้โอ้ แหนงอันนี้มันนั่นน่ะพ่นเนาะ
น้อยเพิ่น
น้อยพ่น น่ะเห็นเงามันกินนี่ว่าช่องสิได้บ้อง
บ่ น้อยเพิ่น
บ่ได้บ่
น้อยแล้วก็
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้แล้ว
จึงเพราะว่า บ่ค่อยเห็น
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยระบาดระวังเนี่ย
ระวังระวังพี่น้อง อ๋อนี่เด้แหนงนี่เนาะมา เอาก่อนพี่น้องเลย
อันนี้หลายอยู่ตอนเฮาหา
แบบนี้เนาะ ต้องได้เอาไปนี่
เฮาหาพุจิโลน่ะเนาะ
แม่นน่ะแบบนี้ได้พี่น้อง
ช่วงนั้นน่ะหลาย บ่อึดช่วงนั้นแบบนี้เพิ่นบ่เอาแล้วแบบนี้
เดี๋ยวนี้รถหาเอาแบบนี้ว่าง่ายงามเลยติ
อืม
บ่ได้นะกอนี่มีแหนงเดียวลงไปตัว
มีเยอะป่ะ
แหนงเดียวมันเหี่ยวแหละตัวน่ะ
มันเข้าแข็งว่าเนาะ
จึงว่าหาไปเรื่อยๆ ได้กอดะแหนงสองแหนง ชั่วโมงหนึ่งสิบ่พอแกง
อืม
ชั่วโมงหนึ่งสิบ่พอแกงบ่
ว่าหาไปเรื่อยๆ
หน่อไม้ไร่มันบัดแซ่บเลยพี่น้องเนาะ
พูดไม่ลง
แม่นมันบ่คือหน่อไม้ดอง
ไม่ลงตอนนั้นมาหาเพื่อนได้จริงๆ
หน่อไม้ดองเพิ่นเฮ็ดใส่ถุงกินนี่แล้วยังว่าสิเอาไว้กินยามเกี่ยวข้าวก็บ่ได้กินเลยติ
แม่น เอาห้อง
มันยังพอมีหาหน่อไม้ใหม่ให้ได้แกงอยู่นะพี่น้องเอ้ยก็เลยยังบ่ทันได้แกงกิน หน่อไม้ดองเนาะ
นี่ข้างในกู
ปอกเอาแบบนี้พี่น้องเอ้ย
อืม ห้องแล้วแบบนี้ มาเอาแบบนี้บ่
กอนั่นได้ใช่ไหมตุ
อืมนี่มาเห็น มาที่กันมาที่หนึ่งโค้ง
ไปพุ่นมีกอหน่อไม้อยู่บ่
นี่
กอนี่ไม่ตู้ซองแหละ
บ่ แต่น้อยกับปะ
เอาบ้องมันพี่น้องเอ้ย ได้แล้วบ่กำหนึ่ง
เออ
ประมาณนั้นแหละติอันนี้เราก็ได้ ก็ได้เทื่อละนิดละหน่อยไปเรื่อย
เด้พี่น้อง
ๆเออหันเด้บอกไปเลย
บอกไปเลย ถุงยางแล้วบักใหญ่หนึ่งได้แล้วว่าเราจะได้ลาย
<laughs> เหมือนมาเบิ่งหน่อไม้ได้แล้วแต้วติ
คือยาบามันเต็มใช่หรอก
มัน มันบ่คือเก่าแล้วมันเบิดไปนำเลย มาอีกเทื่อหน้าก็เห็นแต่กอแห้งแล้วบาดนี้
บ่มีแล้วบัด
บ่มีแล้วบาดนี้
จักได้ทางนาป่าเพลง ทางน้ำมันชุ่มมันเทื่อจนฮอดเดือนอันนั้นเพิ่นได้ จนฮอดเดือนโช
โอ้ทางหน้าดงดาวหั่นบ่
แม่นจนฮอดเดือนโชแล้ว
กินได้จนฮอดเดือนสองพุ่นติโอ้กินแหนงแบบนี้ได้เนาะ
อืม แนงที่เนี่ย
ปะไปเบิ่งกอไม้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องมีตู้กายหน่อไม้พี่น้องตู้บ่เห็นบ่นี่
โอ้ข่อยบ่เห็น
ป้างามแท้นี่พี่น้องมึงนี่งามได้ได้บัดนี้นะ
ตัวงามข่อยบ่เห็นบ่
โอ้ยมึงนี่
เออตัวงามข่อยบ่เห็นเนาะ
เอาช่วยอยู่
ข่อยพลาดได้ที่ใดวะ
พลาดแล้วเจ้า
<laughs>
ตัวนี้
ข่อยบ่ได้เห็น
อ้าวมีหมดพอ อืมให้มีตู้ปอกเอาบ้องมันนะ
มอง
บ้องมัน
เอ้ยพลาดก็เป็นเนาะ
เป็นคนอยู่
เพราะว่าได้คนเพิ่นน่ะ
ลึกกี่ดีเนาะ
คายแล้วเจ้า
พี่น้องไม่ตู้กายเนาะไม่
ไปเบิ่งหน่อไม้
เนี่ยชมเราอยากกายอยู่หรอก
ไปเบิ่งหน่อไม้บงดอนนั่น
บ่มีพี่น้องเลยเนาะ
อืมบ่จ้ะ
หาไปหามาย่างไปจนเมื่อยบ่มี ป้ามีตู้น้ำยังอันนี้ มึงเนี่ย
น้ำมันคล้อง
โอ้ยสำลับอยู่มึงเนี่ยพี่น้อง
แม่นบ่น้ำค่อยบ่
ป๊อด ถ้าว่าหัวมาต่ำมันนี่จักสิว่าได้ไดพี่น้องมึงเนี่ย
ตอนนี้ได้บาดเจ็บ
อ๋อสำเร็จตะปูบ่ได้นี่ โอ
น้ำค่อยได้หน่อย้
เด้อ
นี่น้ำคลองเนี่ย
น้ำคอยบ่
อืมมันบอก
ป๊อ
ใบ
คมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ใบเด็กๆดิ
ให้กลัวอันยังอ่ะมันไล่ต่อไล่แตน โอ้ผังพูดเลยมีบ่แม่ตุ บ่มีเนาะเบิดแล้วเนาะ
ไม่ได้สิเลาะไปข้างคนนะ
ไปเบิ่งหน่อไม้บงบัดนี้พี่น้องเอ้ยไม้ไล่มันจากเบิดแล้ว ฮะอันนี้มันเป็นสายน้ำคำบ่
นี่
เนี่ยพี่น้องเนี่ย เออ
นี่ทำมาแต่แถวให้ก็
เจ้าว่าเอาเอามาฮ้อนเฮ็ดคือเขาเจ้าฮ้อนเอาเดี๋ยวเป็นคำอยู่จ้ะ
ที่ว่าจะ ว่าเจ้าบ่มีเหตุไปฮอดน้ำเขา
ยันว่าเพิ่นฮ้อนอยู่อันอันตะปือว่าอันเป็นคำนะ
อืมอัตปืออัตปือได้คนนี้
<laughs> ยันว่ายันว่าอยู่บ้านโคกก็มีสายคำอยู่อะ มาพ้อของแท้อยู่ป่าไร่ มาพ้อของจริงแล้วว่ะมาบ่บ่อคำอยู่ป่าไร่ว่ะ เราไปหาหน่อไม้สองคนเรารวยว่ะ <laughs> เสียงหัวไม่ตู้บ่พี่น้อง
รวย ลืมดูปลาอะไรบ่
ลืมมันบืนป่าไร่
ลืมปลาอะไรไปเยอะบ่
เอบเอบเอบ อ่ามื้อนี้มาหาหน่อไม้เมื่อแกงพี่น้องว่าหาก็ได้กำหนึ่งจักสิพอแกงหรือบ่ เดี๋ยวสิอันพากันไปเบิ่งหน่อไม้บงก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม มีบ่หังอ่ะมีกอไม้อยู่บ่แม่ตุ
หาบ่มีหรือไม่
อืมมีอยู่กอหน่อไม้อะดิ บ่มีหน่อไม้พี่น้องเบิดแล้ว เฮามารุ่นก่อนน่ะยังได้ฮักอวดเอาอวดเอาอยู่เนาะ มารุ่นนี้เบิดแล้วพี่น้องเบิดคักอีหลี ยังเหลือแต่กอมันบัด ยังเหลือแต่กอเพิ่น
ว่าไงพี่น้องสร้างใหญ่กำลังบืนออกมาแต่หัว
ใช้ไปได้
ปลาราคาโดน
เนาะโพดโพเนาะอันนี้บ่มีหน่อไม้เดี๋ยวพาเราไปตัวที่
ความราคา เจหัวหน้าอันอันตุหมอน
อืม
โอ้ โอ้ปลาอะไร
ปลาไหลพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาไหล
นี่แต่ปลาอะไร
บ่มีหน่อไม้
หมอมีละไม่
โอ้โอ้โอ้ไป
อืมโอ้โห
ย่าแล้วบ่เอาเดี๋ยวมีดนี่คือเบิ่งคักแล้ว
คือประกาศ
บ่ ไปบัดนี้อยากเมื่อก็เมื่อไปบัดนี้ไป
ป้าก็ อยากเมื่อวะ
โยกเลยเนาะมาหารถหมุนหอบตีบหอบแลนก็บ่มีหน่อไม้ เมื่อหาเอาหน่อไม้ ทงหน่อไม้ยังไปแล้วแกงบัดนี้
เราอยากมาถึงใส่ใส่หาแล้วไม่ถูก
โยบ่มีหน่อไม้เนาะพี่น้องหมุนมาดึกชึก
ข้างหน้านี่
หมุนมา จนเมื่อยได้หน่อไม้ยอดเดียวหน่อไม้ไอ้หน่อไม้ แหนงเดียว หาแนมใส่แนมขัวก็บ่มี ให้ไผสาตัวนี้
ให้ตู้หมอน
ขึ้นนี่บ่
บ่ยังอยู่
มีหม่องขึ้นอยู่บ่
อืม
เนี่ยพี่น้องมื้อนี้อันนี้ก็น้ำคำ อื มันเป็นแนวใดเนาะ มันเป็นแบบว่า
มันจะเป็นน้ำค้าง
ปูปลามันก็อยู่อยู่บ่แม่สิ
ดูที่สมันนี้เนาะ
เออ มันบ่ตายบ่
บ่ตายมัน โอ้ มาแล้ว
อืมเป็นแนวนี้พี่น้องเนาะเพิ่นห้องน้ำคำ มันก็ไหลตลอดเนาะ แต่มีปลาก็บ่จักดอกว่ามี มันขุ่นเด้ อืม ก็ไหลก็แห้งเบิดแล้ว
นี่ตอนเขามาเอาน้ำมีสองกอก็เป็นตัวอย่างเนาะ
พอกินติ
แม่นมีหน่อไม้
นี่มันเบิดยามมันได้วะ โตบ่อยากกินหน่อไม้ใหม่เลยเลย
นี่สิ
อืมแต่ขนาดอยู่นำตลาดแท้ๆก็ยังบ่เห็นค่ะมีขายได้เด้อ
พ่อเขาเป็นขายแพงเนาะ
ของน้อยๆเขาขายซาวสามสิบได้เดี๋ยวนี้ ไม่แห้งพี่น้องก็ไม่แห้ง เห็นหน่อไม้แล้วพี่น้อง อึบอึบอึบ อืม หักเอาไปสิเลย เฮ้ยพี่น้องมึงในหน่อไม้นะ พากันมาหาหน่อไม้อีดี <laughs> จนเป็นไม้ ได้สองได้สองยอด ได้สองยอดให้แม่ตู้ปอกเอาบ้องมัน ฮ่าเด้อตัวนี้กับพี่น้อง ได้สาม เหยียบหน่อไม้แล้ว
เห็นเนาะ
ได้สามบ้อง
นี่พอได้
ได้กอละบ้อง กอละเนง แนมเบิ่งกอนี่ก่อน อืม ใช้โชว์อีกอยู่ได้ได้ไป
โตด้วยใช่ปะ
<laughs> อยากเมื่อยเลยเลยหมุนเมื่อยเลย
พอได้ค่ะ
โอ้เจ้าพี่น้อง เด็กหมุนไปอีกหน่อยนึง
มันก้อน
จักหน่อยให้พ่อแกงก่อนเนาะได้มาเลย
มามาข้าวแกงกัน
พ่อแกงก่อนพี่น้อง
สดแบบนึง
บอกเอาเลย บอกเอาค่าโกเลยเพราะว่าเอาเมื่อกะมันบ่งยาวเนาะ
ไปจอดเบิ่งวังหน้าอัน ห้องอันว่าเขาเอากับนี่คนดีฮะ
อ๋อ
ห้องหน้าบงมาเลย ไม่เชื่อมันได้
เขาเอารถขี่รถไปจอดไม่ทันแล้วลงไปเบิ่งอีกเนาะเถื่อมันมี
อืม ลงไปเบิ่งแล้วก็บ่มีหันแล้วก็มา
มึงในพี่น้องกอน้ำไม้แห้งกระแรงอยู่
ยังอยากว่าอยู่บ่
เอ้าแม่ตู้แน่ไปแน่มาแม่นบ่แนงเพิ่นน่ะ
เฮ้ย
เหี่ยวแล้วบ่เหี่ยวแล้วเนาะ
เนี่ย
ว่าแนงเพิ่นเหี่ยวแล้ว จะดงเด้อน่ะยังยอดนึง
แม่นบ่
แม่นเด้
ไปบ่เห็นเนาะ
เพิ่นสิฮักไล่บ่แม่นง่ายตีตาเอา เพิ่นสิเห็นตีตาเอาแล้วหั่นก็ได้
ชุดแต่ว่าอยากโอ้ย จักคือว่าเราบ่
บัดนี้หน่อไม้บ่ได้แม่นเป็นเมนูหากินง่ายเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว เป็นเมนูหากินยาก
เป็นเมนูหายากนะบาดนี้
อยู่เมื่อนั้นก็ยังมาฮักเอาอยู่หน้าหันอันเดียว เพิ่นหาบ่ได้
<laughs> จะได้ลากลากสายมาฮดเอาแล้วบัดเนาะพอได้ว่ามันปรุง
เพิ่นมาหาแล้วมันบ่มีแล้วมันได้กลับนึงแล้วเพิ่นไปฮักเอา โกนไม้พอน้องอานนท์ ได้อีกอันนึง
เอายอดหนึ่งพอได้เมื่อแกงติ
นั่น เพิ่นว่าสิเก่งอยู่หันบ่มีอย่านาง เมื่อนั้นเฮาไปใส่ปะ
มื้อนี้ เอ้ามื้อนั้นเราลงขวยหอย
เออเฮาลงขวหอยนะป้าเพ็งเนาะ
แม่นมื้อนั้นเราลงขวยหอยมื้อยั่วมานะ
ไปเที่ยวปอกแต่พ่อเก่งนะพี่น้อง
อืม
นี่พี่น้อยก็ได้พ่อเก่ง
หาเลาะขึ้นอีกว่าหาก็ได้ถ้วยน้อยหนึ่ง
แม่น นี่
ถ้วยน้อยหนึ่งไปหาต่อพี่น้องเอ้ยหมุนขึ้นนี่บาท
สักน้อย โอ้ย ข่อยค้านสิก็
<laughs> เอาแล้วว่ามีดนะ
เอาแล้ว
เอาเลย <laughs>
ค้านไปก็โอ้
ไปไปพี่น้องเอ้ยไปหาเบิ่งอีกเนาะให้มันพอกิน
ยบ่มีดอก อ้าว
พี่น้องในตู้เห็นแล้วเพิ่นว่าเห็น
นี่
ใช่อ๋อ
อัน นี่ข้างล่างนี่แม่นบัดนี่
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขา
นี่นี่พ่อแกงนะบาท
เฮาขอฮักในบัดนี้ เฮาขอฮักเฮาขอฮัก
ไปดิ อ่ะถือ
เขาเป็นคนฮักพี่น้อง
อยากฮักพี่น้อง
ว้ายปวดปวดปวด พี่น้องเนี่ยโอ้
นี่แดง
ย ตัวนี้ก่อนเนาะ
ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อน
แอด
วาดอืม
คักอย่างแหง
ว้ายใช้ตัวไหน
พูนเทิงพูน
ใช้ตัวนี้เนาะ
แมน
วาด
วด ดี
ปวดเอา โอ้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เออ
โอ
เออ้ ตัวนี้
อืมอยู่ลุมพี่
ลุงพุ่นน่าจะบ่หักอาจจะลุง
เป็นห้องเป็นที่ นี่พี่น้อง
ไม่หลายอันเติบนี่สองอันนั่นกะ
จ้ะ เอ๊ะพี่เนาะ
เออเออมันติดต่อตาเจ้า
ตะเวนตะเวนมัน
มันติดต่อตาค้นหาเองนะไม่พี่น้อง ได้ดีกับพ่อแกงเวียกพ่อแกงเลยบาทเลย อยู่นี่
อืมเพิ่นยันเพิ่นขี้บาปเขานะ
แมน
เพราะว่าว่าสิเมื่อเราหมุนขึ้นมาเราเห็น เบิ่แล้วบ่ไม่รู้
เด้เนงนี่เด้ นี่ตัวนี้ เห็นบ่
โอ้ยเพิ่นนี่
แมน พี่เชิงอ่า
อืม
นี่
เอาลงมาแบบนี้บอกมันพี่น้อง
หมดแล้วจักได้ข่างของเจ้านะมีบ่ข่อยยังไม่ได้ไปข้างนั้น
โอ้ แมงไง
เฮ้ย
แมงไง แมงไงพี่น้องมึงมึง
กันเด้อ
เอาไปก่อน
ใช้ในไงใช้ว่า
นี่แมงไง กับแมงนั่นเห็นมันมันอันตัวนั้นมันคือสิตายแล้ว
ตายแล้วตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้แมง
อืม เออ
นี่เด้แมงไง
เอออะไรใหญ่กว่างู
ตัวใหญ่ได้งามตัวนี้คือสิตายแล้วตัว
ตายแล้ว
ตายแล้วตัวนี้
ข่อยตายแล้วตัว
เรียบร้อย
ถ้าข่อยบ่มีให้เจ้ากินแล้ว
หมดแล้วพี่น้องเอ้ยได้ อู้ได้หลายแหนงเลย
ไม่หลายเติบพี่น้อง
มามาแค่อยู่ที่นี่
นั่งโปกกับพี่บาท
พี่น้องไอ้ผู้ดี โอ้ได้หลายงูเติบพี่น้องนี่
กลัวเขาไปอะไร
อืมใช้กินนี่
ยัง
หน่อไม้งามๆกินนี่
โอ้โหเจ้าเลย
เนี่ยมาป้าไม่นี่กินนี่พี่โอ้
โอ้โอ้ยกำอยู่มือพี่น้องเลย ขอระเบิดวางนางเสา
เบิดบางนักเสาไม่จุ
<laughs>
เบิ่งพี่น้อง
เด็กเราไม่ตกแต่บื้อยังหาอยู่ เด็กเราไม่อยู่ในมือยังหาอยู่
เอาพอแบบนี้จ้ะเอาแล้วเนาะ
เอาแต่บางมันอ่อนนะนะ
อืมอยู่นี่นั่นเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อกินเด้ออยู่นี่
เอากินเลย
อืม เอา
เอา เพื่อนโปก
ตึกแท้
เพื่อนตากโปกลงมายาวแล้ว เพื่อนตากโปก
มันมันบอกรวยเนาะ
มันว่าคือยามผลเลยยามนี่นะ
อืม
ไปปอกบ่เป็นบ่ได้กินนะพี่น้อง
เราต้องปอก
มันหักหมดเลย
เราต้องปอกในนี่หักเอาไปสิเนาะ
แมน
เออไปสิเดี๋ยวเขากระปาดลงในนี่เนาะ
แมน
พี่พี่น้องมีคนได้มึงไงพี่น้อง
คนก็มี
คนได้เหรอ
แล้วไม่ไล่นะพี่น้อง โอ้ยคนเล่น
อุ้ยไม่ยังตื่นเนี่ย
เอาคนเล่นป๊บหรือไม่ไล่
โอ้ย นึกว่านึกว่าเห็นงูเห็นยางเลยพี่น้องเนาะระเวงนะ
ข่อยหยอกแม่น้องอนุนข่อยข่อยว่าจะไม่ไล่ไล่ข่อย มันก็ตกใจ
ตกใจว่าแทนคนไปตู้อะไรกันดิ
เอ้ยอย่าเหือแม่น้องอนุนแล้วก็เหือคักที่เรา
นึกว่าเห็นงูเห็นมันชักเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยไปตู้กระไร
ข่อยน้องหยอกแม่น้องอนุนเพิ่นสิหอมเลย
เออมาหามาหาหน่อไม้บ่ไล่เดี๋ยวพากันเครียดบาดคลายเครียดก่อนพี่น้องเอ้ย
กายเกลียด
ปอกอันนี้แล้วนะเฮากะทางเบิ่งให้มันบ่พอกินเฮากะ
หมุด
ย่างไปเบิ่งหลายๆกอเบิ่งอีกก่อนเนาะ
แม่น
เลาะเมื่อพี่น้อง
ปาดโดดเจ้าน้ำเจ้าน่ะจะโปกมันไม่ช่างน้ำมึง
ปาดลงบ่ไปสิลงบ่
เออปาดแล้วก็พาลงแน่นมันง่าย
เอาสิลงเนาะ
ปอกหน่อไม้ยามนี่ มันบ่คือยามผลเด้อ
ต้องกลับไปสิ เราต้องหักเอาไปที่รถเนาะ
หน่อไม้ไล่ไล่เพิ่นดูแล
ไม่ได้พี่น้องเอ้ยได้ไป คนเพิ่นกับบ่ธรรมดา
โอ้ยคายคือสั่งเด้อเจ้า
แต่ว่าซ้ำมามุ้ยพุ่นไปจ้ะ
เออ
น่ะพี่น้อง
คายจะได้หักชุดแต่อยากแล้วพี่น้องเอ้ย
น่ะมันมาถืออยู่แถวนี้ดอกคายครับ
บ่ได้เอาถุงมือมื้อนี่
พากันพากันมาแบบบ่ได้เอาถุงมือเลยลืม
ลืมนะ
มาโดดอ้อ โหมีน้ำล้างอีกจำนะมือก็ได้
แม่น
เบิดตะบ่เบิดคักแล้วบ่เนาะ
น้ำห้องกินนี่แล้ว
น้ำค่ำนะ
น้ำคำนะโอ้ล้างดูได้เราสิเป็นหยัง
โอ้
เราก็ล้างได้คือกัน
มันสิมีน้ำบ่น้ำใดแล้วรัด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 หน่อยหน่อยนึง สิเลย
สิพาเจ้าลงไปเบิ่งห้องพ่อมา
ห้องใด
ห้องทางหน่อไม้อะ
ทำไมเรียนบอก
หน่อไม้บงทางข้างอันนาลงมาหั่นเด้หานันชวนลงมาหั่นเด้
มีมีมีหน่อไม้บ่อยู่หัน
นี่ทางนั้นได้โกหน่อไม้ลาย
อืม
อันนี้บางข้างให้เฮาชื่อ
มองถึงมองมันมีมันก็มีอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยยามยามนั่นน่ะข่อยมาเอากอเดียวนี่ก็ได้เป็นกระยางแต่เก่า
เอออันนี้ได้โอ้ตั้งเลี้ยงคนดีๆใช่
เออข่อยเอาตัวนี้เนี่ย เลี้ยงคนแล้วก่อนไม้ตัวนี้นะกับตัวนี้
เนาะ น่ะมึงไงคือว่าได้กึ่งสั่งอยู่น่ะ
เพิ่นน่ะมาเกิด เพิ่นมาเกิดก็มูเบิด อ่าฮะแล้วไล่หน่อไม้
ได้หน่อไม้พี่น้อง เลยหลายเติบแล้วบัดนี้ในตู้
เออ
หลายเติบแล้ว
เอ อ
เติบแล้ว
พอเก่งแล้วบัดนี้ ป้าเพ่งว่าเป็นน้ำป้าเพ่งนี่บ่ป้าเพ่งว่าเอามาแกงแน่อย่าลืมเอิ้นเฮาเด้อบ่บ่เอิ้นพะไดดอกตัวบ่
มันโดด บ่ให้พ่อบ่
เลยบ่ให้พ่อหน่อไม้
ป้าเพลงเพิ่นก็ว่าสิมานำรถบ่ได้มาซำนะ
เพิ่นเอาเพื่องขึ้นห้าง
เอาเครื่องขึ้นห้าง
อยากมาอยู่ยากเฮ็ดเวียกเอาเพื่องขึ้นห้าง
เครื่องขึ้นห้างมันแล้วมาฮอดยามนั่นแหละพอได้ให้งัวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอสำบาย
บาย โอ้ตัวนี้เอาบ้องมันได้นี่
เอาบ้องมัน แกงบ้องแล้วยามนี่บ่ได้แกงยอดแล้ว
แต่เขาเจ้าขายก็ขายบ้องนะ
แม่น
เจ้าขายเห็นอยู่ขายบ้องมัน
ขายบ้องมัน แล้วขาย
เจ้าก็ไปปอกเอาคือกันเนาะ
แม่นไปนั่งปอกอยู่ตลาดอีก เพิ่น ข่อยเห็นคนนั่งขับปอกอยู่มือมือ
ปอกอยู่หันเลยติ
มือข่อยไปขายเขียดทรายนะ
อืมได้เท่าไรเกียรติชายเฮามื้อนี้
เขียดทรายข่อยไล่เจ็ดสิบพัน
อ่า
เพิ่นให้ทงสิบห้า
ก็ได้อัน ซื้อกาแฟกินเนาะ
แม่น
ใช่ นี่พี่น้อง เออแม่น้องอนนท์คุ้มเลย
<laughs>
คุ้มเลยพี่น้องเอ้ย
โกเดียวบ่
กอเดียว วันนี้เฮาก็สิไปกัน ไปเลาะเบิ่งออกไปหารถเฮาแล้วก็พอกินแล้วก็เมื่อเลยเนาะ
แม่น
แกงกินตอนเที่ยง
พอแล้วนี่ กินเอาเมื่อหลายก็บ่แซ่บ
เมื่อพอดีกินฮอดบ่
แม่นแต่มัน
แต่แม่น
<laughs> มันบ่มีจะมีหลายก็หอบหลาย
แต่แม่นเพิ่นบ่มี
<laughs> แต่เพิ่นบ่มีพี่น้องเอ้ย
บอกไปซะแล้วเพิ่นบ่หาหาบ่ได้เลยเด้บ่
แม่นหาบ่ได้แล้วว่าไปซะแล้ว ต่างมาเยี่ยมเบิ่งมันพี่น้องเอ้ยก็แต่แล้วนะก็แต่แล้วเกี่ยวข้าวยังบ่ได้มาใกล้เลย
มันมาไกลให้เลยติ
บ่ประตูอนนท์ก็ยาก จักเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนยังไม่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
เอามาอยู่ให้พ่อตู้ไปซื้อไม้แป้นมาใส่ลม ลมมาวานนี่รถไม้แป้นเคลื่อนคุพี่น้องเอ้ย
เฮือนคุ เฮือนอนนท์ เฮือนเฒ่าอนนท์
มาให้พ่อตู้อัน มาอยากให้พ่อตู้เอาไม้แป้นเมื่อใส่ว่าติดรถบ่ได้วานนี่ก็ได้
ติดรถบ่ได้เตะได้ได้ก็บ่ได้
แล้วดูว่าหัวเทียนเราอันนั้น
หัวเทียนหัวเทียนตายบ่แม่นว่ารถตาย
หัวเทียนตาย เป็นไง ไฟไหม้หะกันบ่
อืมไม่ไม่หะกัน น่ะ
อืมไฟไหม้หะกัน
แม่น้องอนุนเริ่มย่านเนี่ยได้พี่น้อง <laughs> ข่อยน่ะบ่ย่านนะข่อยเคยมาให้ข่อย
อืม
<laughs> เดือนมาแต่เทื่อนะ
ระแวงเนี่ยพี่น้องเนาะ
สิมีหยังแถวนี้มีเบิดหันก็มีหมูนะกินมัน
โอ้
แต่ลุงวีว่าหมูกินมันแล้วเราว่ะ
โอ้มีหมูเข้ามาหมูป่านะ
หมูป่าอันที่
โอ้
กินมันนะเบิดหลายนึงแล้วว่ะบัดมาพึกบัดบ่เห็นมาพึกนะ
หมูป่าเนาะ
แม่น
เก่งแท้ หมูย่านคนแท้เนาะคนดูแลดูแล
พวกเราก็อยู่ข้างของเราทางทางลุมมันชุมฮาเวนมาขุดแมงกิโลนเด้
อืม
มันก็อยู่ทางนี้
มันก็อยู่ทางดงใหญ่พี่เนาะ
แม่น โกนี่แห้งอยู่หากมีแหนงน้อยเนาะแต่ละโกไล่ชำโกนี่นะพอ
โอ้มันก็พอกินแล้วอะเนาะ
พอกินแต่หึงแน่เนาะ
เอ๊ได้หลายเลยพี่น้อง
อืม พอแกงได้บัดนี้ อ้าวเลาะมาจนอันนั้นนะ เลาะมาจนนั่นน่ะมาไล่อยู่นี่หลายกว่าหมู่เนาะ
อืม
นี่มาไล่หลายกว่าหมู่จนซ้ำกัน
นี่เย้
พอแกงเลยเด้พี่น้อง
พอนเอาไว้ให้ได้หลาย
<laughs>
<laughs> ไปบัดนี้พี่น้องไปหาเลาะเมื่ออันทางรถเฮาเนาะ
แม่น
เลาะเมื่อพุ่นและกะ แต่เฮาก็เลาะไปใช้รถเฮาเลย
โอ้พอดีเก่งเลย
อืม
ไปเบิ่งโลนนั่นก็ออกมาเลยจ้ะ
ไปเบิ่งดอนอีกดอนหนึ่งเนาะ
แม่นไปเบิ่งหันกะบ่มีแล้วก็มาเด้อไป
ไปซะพี่น้องบัดนี้ลุยต่อ
เดี๋ยวสิไล่พี่น้องเอ้ย
พอแกงได้เด้อีกหน่อยหนึง ถุงยางมันใหญ่อะมันก็น่านพอแกงแล้วไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้ดำลาป้าลุงอยู่นี่เลยบัดนี้พากันหมุนป่าก่อน หมุนป่าเลาะเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
หาให้แหน่นี่ไปก็บ่เห็นนะ
ห่านย่างกายบ่นะ
แม่น
ห่านน่ะเพิ่นไปเห็นเพิ่นไปเห็นนั่นว่าเตอโอ้ยแหนงนี่ก็ไปตู้ก็บ่เห็นอีกนะ
เฮ้ยเออขนาดหน่อไม้มีอยู่แต่พอบ่ได้หน่อไม้เนาะ
ว้าย อืมพากันย่างกายเอ้า
ว่าหน่อไม้บ่มี ก่อนขอก่อน
อืม
อืม
อ่าเบิ่งหาเบิ่งคักๆก่อนพี่น้องแถวนี้มีอยู่จ้ะ แถวในพุ่นมีตู้เข้าไปหาเบิ่งเลย
บ่ข้อยบ่ได้ไปเลย
หาไปช่องเมืองข้างในพุ่นก่อนเด้อ
อืม
เอาสลามลาป้าลุงไปเลยเนาะโดย
สบายด
โดยสบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
ี แม่น
เนาะถ้าบ่หิวข้าวแห้งกับบัดแกงสิถ่ายให้ป้าดุงเบิ่งอยู่ <laughs> หิวข้าวแห้งก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย
คือข้าวแห้งก็บ่ได้กิน
<laughs> โดยสบายดีเด้อป้าดุง
ด่วน สบายด
โดียพากันเลาะเมื่อก่อนบัดนี้ป้าดุงเอ้ย